อ่าสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการ อ่าสอนเพิ่มการกดถูกใจนะว่าหรือว่าอ่าเป็นเพิ่มยอดไลค์นะครับคลิปวิดีโอของเรานะครับ ว่าทำยังไงให้ยอดไลค์ขึ้นนะครับ ตรงนี้นะอ่าก็ดูผมได้เลย อย่างแรกนะครับทุกคนเปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะว่า เค เอ็ม ขีด เทส แบบนี้นะครับอ่ากดเข้าไปนะครับ เว็บไซต์ใช้งานก็จะอยู่อันแรกนั่นเองนะครับ กดเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ ถ้าใครมีดีแล้วนะครับให้ทำการกรอกนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตัวนี้กันด้วยนะครับอ่าแต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับ มาสมัครสมาชิกกันเลย ชื่อผู้ใช้งานนะครับ อีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ กรอกให้ครบถ้วนเลยนะครับ ทั้งสี่อย่างนี้อ่าก็มั่วได้หมดเลยนะครับ แต่ขอให้จดไว้ด้วยนะครับ เราจะได้ไม่ลืมเนาะอ่ารหัสของเรานะครับอีเมลก็มั่วไปเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริงอ่าแล้วก็อย่าลืมติ๊กสองช่องนี้นะครับ เมื่อทำการกรอกครบถ้วนแล้วนะครับ ติ๊กแล้วทำการสมัครสมาชิกได้เลยอ่าแล้วก็ลงชื่อก็ใช้กันเลยนะครับ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ให้ทุกคนมาดูที่หมวดหมู่กันนะครับ หมวดหมู่จะเป็น Facebook นะครับ เป็นอ่า YouTube TikTok แล้วก็เป็น Instagram นั่นเองนะครับ ในแต่ละแพลตฟอร์มนะครับเขาจะมีเพิ่มต่างๆให้ทุกคนเลือกเลยอ่าไม่ว่าเป็นเพิ่มวิว เพิ่มคนเข้ากลุ่ม รีวิวแฟนเพจนะครับ คนติดตามแฟนเพจอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นแชร์โพสต์คอมเมนต์นะครับ มีหมดเลย live stream ก็มีนะครับอ่า ก็หรือจะเป็นเพิ่มอ่าคลิปวิดีโอนะครับ รับชมเนาะ หกหมื่น นาทีอะไรประมาณนี้นะครับ sub ก็มี มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ลองเลือกดูกันได้อ่าแล้วถ้าใครมาสนใจแพลตฟอร์มตัวอื่นนะครับ ลองเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มันจะมีแพลตฟอร์มตัวอื่นรองรับกันด้วยนั่นเองนะครับอ่าส่วนผมนะครับก็จะมาในหัวข้อ TikTok ด้านบนตัวนี้นะครับ ให้กดคลิกเข้าไปเลย แล้วตรงหมวดหมู่ก็จะเป็น TikTok ล้วนเลยนะครับอ่าเราจะได้ดูง่ายขึ้นมากเลยนะ ผมก็จะหาเลือกเป็นเพิ่มยอดถูกใจนะครับ เพิ่มหัวใจตัวนี้นะครับ แล้วดูตรงบริการบริการทุกคนเลือกได้เลยนะครับต้องการแบบไหนอ่ะผมก็จะเอาตัวแรกไปนะครับอ่าแล้วให้ทุกคนทำการอ่านหมายเหตุตรงนี้กันก่อนนะครับ ก่อนทำอะไรกันต่อพออ่านแล้วจะเจอหัวข้อลิงก์นะครับง่ายๆเลยเป็นลิงก์คลิปวิดีโอนะครับ ผมจะเอาวิดีโอแรกตัวนี้นะครับไปทำการคลิกเข้าไปอ่าแล้วกดทำการก๊อปได้เลยนะครับ แล้วกดวางลิงก์แล้วเจอหัวข้อปริมาณอันนี้คือปริมาณยอดไลค์นะครับ ที่เราต้องการจะเพิ่มเนาะผมก็เพิ่มไปสิบพอนะครับ อ่าพอเข้าบริการขึ้นมาทุกคนกดสั่งซื้อไปเลย ระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับเพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดไลค์เพิ่มขึ้นนะครับก็ง่ายๆเลยมีเพียงไม่กี่ขั้นตอนเองแล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับ ทุกคนก็เห็นนะครับว่ายอดไลค์เดิมผมมีศูนย์นะ ให้ทุกคนจำไว้นะครับเนาะอ่าในระหว่างที่ทำการรอขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์นะครับ จะมีประวัติการสั่งซื้อบอกอ่าเลขออเดอร์ล่าสุดคือด้านบนนะครับ สามารถก๊อปและแจ้งเขาได้นะ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ หรือเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับออเดอร์ที่เราเพิ่งสั่งไปอ่าเราสามารถดูได้หมดเลยนะครับ มีวันที่และเวลาบอกด้วยนะ สั่งไปอะไรตอนไหนนะครับ ก็ให้ทุกคนดูได้เลยนะครับ อ่าหัวข้อต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการเติมเงินนะครับ การเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ ห้า ช่องทางหลักๆเลยนะครับ จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อ่า อั่งเปา Wallet นะครับ คริปโต Perfect Money แล้วก็ True Money Wallet นั่นเองนะครับ อ่า ถ้าใครนะครับสนใจและก็สะดวกทางไหนนะครับ ก็สามารถเลือกช่องทางการเติมเงินได้เลยนะครับ อ่า เราก็จะมีแบบ อ่า เป็นสแกนแนบสลิปนะครับ อ่า ทุกธนาคารเนาะ เราสามารถเอาสลิปนะครับ อ่า มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วกดยืนยันไปเลย อ่า หรือว่าถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ลองอ่านหัวข้อตรงกลางกันดูนะครับ คำแนะนำตรงกลางเนาะ อ่า ในแต่ละช่องทางก็จะมีบอกกันอยู่เลยนะครับ อ่า แล้วก็หัวข้อต่อไปกันดีกว่านะครับ จะเป็น อ่า ตัวช่วยเหลือนะครับ ตัวช่วยเหลือตัวนี้นะครับ ก็คือ ให้เราเลือกนะครับ หัวเรื่องเนาะว่าเราต้องมาทำการเรื่องอะไรนะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อนะครับ เรื่องของการชำระเงิน อ่า หรือว่าเรื่องอื่นๆนะครับ ก็สามารถแจ้งเขาได้เลย ถ้าเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อก็ง่ายๆเลยนะครับ เลขออเดอร์นะครับ ที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับ เราสามารถก๊อปมาแล้วก็วางตรงนี้ได้เลยนะ อ่า แล้วก็เลือกหัวข้อคำร้องขอนะครับว่าทุกท่านต้องการร้องขอแบบใดนะ ก็จะเป็น สั่งซื้อของฉันไม่เสร็จสมบูรณ์ เกิดปัญหาอะไรขึ้นประมาณนี้เนาะ อ่า แล้วก็ขอเร่งหน่อยนะ ก็คืออันนี้ก็คือขอเร่งเนาะ แล้วก็สามารถยกเลิกคำสั่งซื้อได้นะครับ ก็ลองเลือกกันดูนะครับว่าแบบไหนนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความไปตรงนี้ต่อได้เลย อ่า แล้วกดส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับจะทำการดูแลให้ทุกท่านนั่นเองนะครับ อ่า หรือว่าถ้าใครนะครับ อยากต้องการที่จะติดต่อกันไวๆนะครับ หรือว่า อ่า อยากให้แอดมินเร่งไวๆเลย ก็มานี่เลยนะครับ ขวาล่างจะเป็นทางไลน์เนาะ อ่า สามารถติดต่อสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแอดมินทางไลน์ทางโดยตรงเลยนะครับ ก็จะติดต่อทางไลน์โดยตรง อ่า ก็จะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เขาจะบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย สามารถสอบถามกันได้เลยนะครับ ทางไลน์เนาะ อ่า แล้วก็ไปหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะ อ่า ลิงก์ของเรานะครับ ก็ไปแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะครับ คนที่อยากจะเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม อ่า หรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนานานะครับ เราก็ลิงก์ของเรานี่แหละ อ่า ส่งไปให้เขานะครับ ถ้าเขาเติมเงินผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับ อ่า อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าค่าแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับ อ่า ก็หมดแล้วนะครับ ในแต่ละหัวข้อนะครับ อ่า ผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ยอดการกดถูกใจของผมก็ได้ทำการเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็น สิบเจ็ด คนแบบนี้เลยเนาะ อ่า ในการเพิ่มไลค์นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แหละ อ่า ถ้าใครนะสนใจเพิ่มไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มอะไรต่างๆนะครับ อ่า เกี่ยวกับแพลตฟอร์ม แต่ละแพลตฟอร์มนะครับ มีให้ทุกคนเลือกเลย ก็มาใช้บริการที่ตัวเว็บไซต์นี้กันได้นะ อ่า เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สำหรับการใช้งานเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ อ่า วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ยันจบนะครับ สวัสดีครับ